อ้าวโยโรสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะผม อยู่กับผม Munich นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการ สอนวิธีหา world lock แบบเกรียนๆนะครับผมคนที่มี งบมากหน่อยนะครับผม วิธีการหา world lock นะครับผม ให้คุณซื้อรถแทรกเตอร์หรือรถอะไรก็ได้นะครับผมเนี่ย พวกเนี้ยซื้อมาในราคาสี่ world lock สาม สี่ world lock นะครับผมเนี่ยแต่เป็นมอไซค์สี่ world lock ครับผมขายห้าครับผม เราจะได้ฟรีหนึ่ง world lock นะครับผม เนี่ยผมวิธีการหา world lock แบบเกรียนๆนะคนไหนที่มีงบนะ คนไหนที่ยังไม่ไม่มีงบก็ทำฟาร์มหา world lock ไปก่อนนี่ ผมซื้อมาหกเดี๋ยวเอ้ยผมซื้อมาหกนะครับผมรถแทรกเตอร์เนี่ย เดี๋ยวผม sell เจ็ดนะผมส่วนในสองตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะผม เป็นของเพื่อนผมผมขอยืมเขามาเล่นนะครับผม นี่ผมผมก็มีหนึ่งร้อยสิบเอ็ด world lock ผม ที่จริงมีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับผม นี่ผม เดี๋ยวผมเรียกเขาก่อน เออเขาวิ่งเขาขับรถหนีไป หก เขาไม่ sell นะผมส่วนใหญ่เขาก็ฉลาดผม sell เจ็ดนะผม นี่ผมวิธีการหาก็ให้คุณซื้อรถแทรกเตอร์เหมือนกับผมเนี่ยครับมาหกนะครับผม ผมแล้วแต่คุณ sell ที่โวนี้เราเราไม่มีคนซื้อนะผมให้คุณไปโวที่ขายรถแทรกเตอร์ผม เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมไป โอ้ลืมจำไม่ได้เดี๋ยวออกมาดูกันนะผม นี่ผมมาเลย มาโวเนี่ยผมเข้ามาเลย เนี่ยผมเข้ามาแล้ว เสียงมันจะดังก็ขอประทานอภัยครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงเบาๆก็แล้วกัน โอเคผมเนี่ย มาถึงแล้วผมให้คุณพิมพ์ sell โอเค นี่ผม sell แปด ผมซื้อมาหกนะครับเนี่ย sell มีคนซื้อแปดนะครับผม ยังโหด เออ เออเขาหลอกลวง โอเคเจ็ดนะผม อะไรวะ คนนี้เขาบอกให้เราเทรดนะครับ ทำไมวะ เอ็ม โอ เอ็ม นะ เราเป็นการหลอกลวง นี่ผมช่างแม่ง โนเซล นี่ผมเราก็ ซื้อมานี่เราก็ซื้อมาหกนะครับผมเราขายเจ็ดนะครับผมตอนแรกผมมีอยู่สิบเจ็ด world lock ซื้อไป ว้าว ยอด ตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อยสิบแปด world lock แล้วเป็นไงล่ะครับผม วิธีการหา world lock แบบนี้ผมเป็นวิธีการหา world lock แบบ เกรียนๆนะครับผม แต่ถ้าใครอยากจะหา world lock แบบทางผมก็ได้นะผมแต่คุณต้องมีงบนะ แต่ถ้าไม่มีงบก็อย่าทำนะครับผม เดี๋ยวมันจะเป็นการเสียเปล่าครับผม ที่จริงแบบนี้ผมคิดค้นมานานแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ทำ ขี้เกียจขี้เกียจปั๊ม world lock นี่ผมขอเรียกว่าวิธีการปั๊ม world lock แบบซื้อกันแล้วกัน แต่ชื่อคลิปเราก็จะเขียนว่าวิธีการ ขาย world lock ขายรถแทรกเตอร์แบบเกรียนๆแล้วเขียนแล้วก็ชื่อว่า อะไร <coughs> วิธีการ หา world lock แบบเกรียนๆ อะไรเงี้ย เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ชอบกดไลค์ เจ็ด หกเหรอถามว่าหกเปล่า นี่ผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะผมว่าเขาจะขายหกหรือเปล่า ไม่ครับผมสำหรับ เขาไม่ขายหกก็พอครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมชอบมากๆกดไลค์แต่จะใช่กดซับนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมบายครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็บอกกันได้นะ ไปและเจอกัน สามสิบสามสิบ subscribe จะให้แจกอะไรก็บอกกันได้ผมแต่ผมจะไม่แจก TrueMoney หรือบัตรทรูผมผมจะไม่แจกแจกของในเกม นะผมของในเกมตัวผมก็มีอยู่แค่นี้ผมสอนนี้ไม่แจกนะไปและ bye เจอกัน bye เจอกันนะคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็บอกได้